กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเพื่อสุขุสุคนเด้อ ยินดีต้อนรับสู่บ้านสองมลูกบ้านนาคือเก่าเนาะมื้อนี้เนาะ พบกับน้องปื้มคือเก่าเนาะมื้อนี้คือเฮาอยู่บ้านเลยเนาะพี่น้องมื้อนี้น้องปื้มก็สิมาเฮ็ดอาหารเที่ยงเนาะกับข้าวเที่ยงตอนเที่ยงน้องปื้มจะเฮ็ดอ่าหมกปลาเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็ไปเบิ่งไปโซนกันเด้อตอนนี้ก็ ติดเตาติดไฟแล้วก็สิไปเก็บผักเนาะมาไว้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวรอติดตามชมไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อว่าเฮาสิหมกปลาอิหยัง ไปเก็บผักนำกันเลยเนาะบัดนี้เนาะ เนาะพี่น้องเราได้ซามแล้ว เราสิไปเก็บผักก่อนเนาะก่อนอื่นหมดแล้วเราก็จึงสิเอาปลาออกมาเนาะพี่น้อง ได้เฮ็ดของกินสวยเนาะมื้อนี้เพราะว่าฝนตกตั้งแต่ตีห้า ฝนตกตั้งแต่ตีห้าพี่น้องเอ้ย จนมาฮอดตอนอันเจ็ดโมงแปดโมงฝนจังสิเซา ฝนหากะเซาวังกี้นี่สุ่มเบิด น้องปื้มก็สิมาเก็บผักขะแยงเนาะพี่น้อง หาได้ปลามาเมื่อเช้านี่ก็สิหมกกิน สิเก็บก่อน คือน้องปื้มก็กลับมาบ้านเนาะทุกๆท้ายอาทิตย์น้องปื้มจะกลับมาบ้าน อันนี้น้องปื้มกลับไปบ่โดนน้องปื้มก็กลับมา <laughs> อยู่บ้านคือเก่า เก็บผักขะแยงเนาะทุกคน ผักขะแยงก็ปลูกหน่อยหนึ่งเนาะก็ลามไปเป็นป่าเลยทุกคน เยอะแยะ ฮะ เราเก็บผักขะแยงแล้ว เราก็สิไปเอาใบตองกล้วยเนาะเพื่อจะมาทำการหมกปลานั่นเอง หอมหอมพี่น้องเอ้ยอยากกินตำหมักตองเด้เนาะ ตำหมักตองใส่ผักขะแยงนะพี่น้องหรือว่า ตำมะขามน้อยเนาะป๊าดโถ เข้ากันเลยน้องเปิ้มว่า อืม ตอน อ่าฝนตกน้องเปิ้มก็ย้านคือกันเด้ ย้านน้ำท่วมนา ก็สิได้ออกไปนาอยู่เนาะ อืมเก็บมาแล้วพี่น้อง เก็บมาแล้วพี่น้องเราก็สิไปเอาหัวสิงไค นี่คือต้นมะถั่วเด้อพี่น้องมะถั่วน้องปื้มก็ออกหมากเลยได้ แล้วน้องปื้มสิพาพี่น้องมาเก็บมะถั่วไปตำเด้อบัดเลยเด้อนี่ออกแล้ว ว้าว น้องปื้ม อ่ากลับมานี่เห็นมะถั่วหมากปัดโธ่ ดีใจเนาะพี่น้องหลายหมากก็ได้แม่เพชรบอกว่าจนได้เก็บไปตำแล้วกับพี่สมบูรณ์เนาะ มักถั่วปลูกตั้งแต่พุ่นละน้องปื้มเอาในหวานแล้วก็ เอามาปลูกนี่หนูลูกบักใหญ่หนึ่งพี่น้องมักถั่วยาวเนาะ เดี๋ยวแล้วบัดแล้วเฮาสิมาเอามักถั่วไปตำเนาะน้องปื้มจะทำคลิปอีกเนาะ ก็คือมักเผ็ดเนาะน้องปื้มก็สิเก็บคือกัน สิเอาไปใส่กัดเอาเนาะเฮาบ่ได้ตำใส่เลย เพราะเฮาบ่ได้ใส่ข้าวเบื่อเนาะ มักเผ็ดก็พอได้แก้ไขได้อพี่น้องเผ็ดน้องปื้ม แม่เพชรปลูกตั้งแต่ปีกายนี่เนาะ <coughs> ให้แม่เพชรกัด พอเจ้าเจ้ายาวๆเนาะพี่น้อง สุดท้ายก็สิไปเอาสิงไคแล้วก็ต่อไปเอาใบตองกล้วยเนาะ สิพาเลาะเบิ่งพืชผักเลย ต้นมะเขือเด้ออันนี้ ทันได้ออกมา กำลังออกดอก อันนั้นเป็น ต้นอันน่ะดอกแค ดอกแคขาวหน่อยเนาะ มีมะเขือ <laughs> ออกมากแล้ว ต้นเดียว ตัวนี้เหลืองเลยเด้พี่น้องนี่ใส่กับส้มปลาน้อยเนาะ ไปเอาสิงไข่ ไปเอาหัวสิงไข่กัน ต่อที่หัวสิงไข่เนาะพี่น้อง น้องเปิ่มไปเอามีดมาสิไปเอาหัวสิงไข่ หัวสิงไข่ก็ขึ้นใบไว้ไว้เนาะ แต่ก็เฮาตัดเฮาตัดใบออกได้บ่ได้เอาใบไว้เนาะเอายากมันบาด สิงไข่หัวสิงไข่ไปใส่ บ่
เอาตัวซุป
เฮาสิไปเอาต้นกล้วยเนาะพี่น้อง อากาศครึ้มได้มื้อนี้
มาแล้วก็
ครึ้มเบิดมื้อเลย
โดนไปก่อนเด้อ
บางทีก็สิอัน ฝนก็น่าจะตกมาอีกเนาะ เฮาจะเข้าไปเอาต้นกล้วยอยู่ ผาเบื้องนั้นเนาะของเป็ดน้องปื้ม ต้องได้ย่างอ้อมมา อยู่สวนลุ่มพี่เนาะ สวนของเป็ดของไก่ กล้วย ป้าโต ฮอดแล้วพี่น้อง บนเอาต้นกล้วย นี่เนาะ เพิ่นใหญ่แล้วตัวนี้ต้องมาเอาทางนี้ เอางานหนึ่งก็น่าจะพอเนาะพี่น้องเนาะไปเดี๋ยวน้องเปิ้มสิพาไปนำกัน ต้นกล้วยจะเป็นต้นกล้วยน้ำน้ำว้าน้ำธรรมดาบ้านเฮาเนาะ เอาใบหนึ่งก็พอ ไม่เผ็ดว่ะเอาตัวมันสีเดนี่เอาตัวนี้ มันสีเดไปเบื้องนะ จะหน่อยก็ฮอดหอข้าวสลากเนาะก็สิใส่ใบกล้วย อันนี้ปลูกไว้ให้เป็ดให้ไก่พร้อมเนาะ เอาตัวใดดีพี่น้องตัวนี้เนาะ โอ้ มาแล้ว พองาเดียวนี่เหลืออีก เออ บ่อกบ น้ำเต็มพู ให้เบิ่งเลยก็ เห็นว่าพี่น้องหัวจะรออยู่ ไปเอามาสอบเอาใบกล้วยเขาก่อน ได้มาแล้วเนาะ เปียกซุ่มไปเลย ไม่ก็ท่านได้ออก เอาขึ้นไปนี่ก็จะไปล่นไพ่ก่อน เพื่อสิแตกเนาะถ้าว่าเราบ่ล่นไพ่ ได้แล้วเนาะพี่น้องไป ขึ้นไปเลยได้สองสามมกสี่มกผมไปจักสี่ห้ามกคนนี้ ปิ้งใบตองเนาะพี่น้องค้างใบตองให้เพิ่นอ่อน เอาไปตัดมาใบตองอันนะแตก คำว่าค้างอะไร เพื่อเราสิห่อง่ายเนาะ หน่อยนึงพอเพิ่นอ่อนๆพอเพิ่นบ่แตกเวลาสิเอาไปห่อเนาะ พอสิ มาปลูกกับปลามาเลยเด้อพี่น้องนี่ เนาะ ไอเพชรซื้อน้ำเพิ่นเนาะสามโล โลเท่าไหร่แม่
สิบพัน
โลละสิบพัน โลละหนึ่งหมื่นกีบเนาะพี่น้อง เผื่อทั้งคนทั้งเจ้าโซกพร้อม พี่น้อง อ่าจะโชคก็ห้องแล้ว ไปพี่น้อง ปลานี่เพิ่นเอิ้นว่าปลาสอยเนาะ ตะกี้น้องปื้มว่าปลาซิว มูลมังทางปลาสอยบ่ปลาซิวปลา ปลาสร้อย นะคะ เพิ่นไปยกยอสะดุ้งเอาเนาะไปตึกสะดุ้งเอาอยู่เซจำพรเฮานี่ล่ะพี่น้อง น้ำขึ้นตึกสะดุ้งได้หลายหลาย เดี๋ยวน้องปื้มก็สิล้างเนาะ ก็สิไปเฮ็ดเลยเดี๋ยวมันพร้าวยอมะพร้าวอัน น้องปื้มสิเอาไปอ่ะ ใส่มักซิดาเนาะ ไปตอนกิ่งนะตอนงาตอนกิ่งเพิ่นนะพี่น้อง มีใบไม้นำ ตัวน้อยเราบ่ได้ใส่ขี้เพิ่นเนาะ มันน้อยเด้ แล้วเราก็สิไปปรุงรสเนาะปรุงรสเอือบเพิ่นแล้วก็ เอาไปหมกเลยพี่น้อง เดี๋ยวนี้ไผก็ตึกสะดุ้งได้หลายนะ น้องปื้มมันยังบ่ได้ไปเบิ่งซ้ำ เห็นแต่เพิ่นถามเพิ่นว่า น้องปื้มก็ถามเพิ่นว่าตึกอยู่ไสเพิ่นก็บอกว่า ตึกอยู่เซ ตึกอยู่เซจำพรนี่เนาะพี่น้อง เซขัวจำพรเมืองจำพรนี่ล่ะ ล้างใส่น้ำเกลือกัน เอ๊ะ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 เสียดาย เราก็สิมาปรุงก่อนเนาะพี่น้อง น้องปื้มอยากใส่มะพริกหาว พอแล้ว <coughs> เราบ่เอาหลากหลายไปเลยก็ได้ ก็สิปรุงรสใส่แป้งนัวลงไปเนาะค่ะ ใส่หลายแซ่บหลายบ่ เกลือด้วยจ้า ก็เอาพอประมาณเนาะพี่น้อง <coughs> <coughs> โอ้ย อันนี้นี่ใส่หลายบ่ได้เด้อ ใส่หลายเค็มหลาย เมื่อกี้นี่น่ะ คิดพ่อได้ คิดพ่อได้ลืมอัน อันนะ ผักอีตู่ ผักนางตู่นะพี่น้อง คิดส่วนผู้เมื่อว่าอยากใส่ผักนางตู่ เฮ็ดแบบธรรมชาติ เครื่องเคียงกับแบบธรรมชาติเลย แต่ว่าทุกอย่างน้องปื้มสิเอาลงไปอันนะคนใส่กันเลยเนาะ ให้มันหอม น้องปื้มบ่อยากแยก ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะ อิงตาม บางคนก็เฮ็ดแบบนึงหั้นนะ อันนี้แม่นหมกสูตรธรรมชาติ แบบน้องปื้มเอง <laughs> น้องปื้มก็หากะสิหมกนี่ล่ะพี่น้อง หัวสิงไข่เด้อ ใส่ลงไปโลดให้มันหอมอิหยังก็ได้ เพิ่นไปตึก อ่า เพิ่นไปใส่เบ็ดใส่หมองก็คือสิได้ปลาหลายอยู่พี่น้องน้ำขึ้น แถว อ่า แถวเซได้ แม่เพชรยังชวนน้องปื้มว่าอัน อย่าออกไปหน้าว่าอย่าออกไปตรงปลา อันนี้ก็ใบแมงลักค่ะเนาะพี่น้อง ใส่ลงไป น้ำพริกร้อนใส่ต้นหอก็ได้ ผักนั่งตู้ เพื่อความหอม ผักขะแยงอันนี้ มันยาวโพด เราก็ตัดครึ่งใส่เนาะ ว้าว เนาะพี่น้อง หมกปลาเรากำลังสิเป็น กำลังสิเป็นหมกเลยเด้อ เจ้าสิเที่ยงก่อนเนาะ แล้วก็สิขล้นขล้นเข้ากันแบบนี้ รสชาติออกมาสิเป็นจั่งใดเนาะ <laughs> หอมเด้ คันเราแยกแล้วย้านแบบอันนั้นเนาะ น้ำเพิ่นอันนั้นมันสิบ่หอมคัก คลุกใส่กันแบบสิโลด คนเละคนเละคนเละเข้ากัน ปลาบ่เปื่อยได้ ปลามันอันนั้นยังใหม่เนาะ ปลาสดปลาใหม่แล้วบ่เปื่อยง่าย น้องปลื้มนั่งอยู่นี่ก็หอมพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิโซกัน นี่เนาะพี่น้อง เฮาขลนขลนเข้ากันโลด ผักเครื่องเคียงหอมต่างๆของเฮาเนาะใส่ มีแต่เครื่องธรรมชาติทั้งหมดเลยเนาะ ปลากับปลาธรรมชาติเนาะพี่น้อง จากแม่น้ำลำเซจำพรของเฮาเนาะ เดี๋ยวต่อไปน้องปลื้มกับสีมกเนาะพี่น้อง ตัวใหญ่ตัวน้อยมีเบิดเนาะ แซ่บๆนำกันโลด เสื้อสีมือ <laughs> ว่าซ่าน มกมกพี่น้อง มกแล้วเฮาก็สิไปปิ้งเนาะ ข้างอันนะเตาปิ้งไว้เนาะ มกแบบอันนั้นเลยเนาะเฮามก น้องปลื้มก็บ่ถนัดปานใดเด้อแนวมกนี่ก็ได้ สิได้จักมกเนาะทุกคน มาลุ้นนำกัน ครั้งแรกครั้งแรกเด้อ <laughs> ครั้งแรกสิมามกนี่นะ ก็เสิร์ฟเข้าไปน้ำอีกเนาะ ผักขะแยงนางตูของเฮา มาเบิ่งหน้าตาเนาะ มกใหญ่โพดบ่จัก ย้อนแสงในทางนอกอยากมืด บ่มีปัญหาเนาะพี่น้องมกใหญ่ เราทำกินเอง ใส่ไปเลย ใส่เน้นๆ ปัญหาว่าเพิ่นสิสุกทั่วถึงอยู่บ่ เอาปิ้งเอาเนาะ สุกๆ <laughs> ได้อยู่บ่พี่น้อง แม่เพชรบ่ได้มาเบิ่งนำมื้อนี้ ฟรีสไตล์ในการมก โอ้ย ไม่ฮักก่อนซ้ำทุกคน อืม ได้เนาะทุกคน <laughs> ใส่เตาไว้เลย ค้างไว้ถ่าเนาะ เอาเสร็จน้อยลงเนาะ มันใหญ่ยันบ่สุก ถ้าน้องปลื้มไปนา น้องปลื้มก็สิถ่ายให้ทุกคนเบิ่งอีกเนาะ บางทีแม่เพชรเราเอาอันโต่งไปเอาปลาพร้อม เพราะว่าเฮ็ดพากันเฮ็ดโต่ง เฮ็ดโต่งน้อยๆ คือไส้แล้วไว้พี่น้อง สิเอาไปโต่งปลาอยู่นา แต่ว่าน้ำห้วยหลาย ฝนตกแรงอะน้ำห้วยหลาย แล้วก็ได้ย่างข้ามเนาะ เราต้องได้ย่างข้ามไปพี่น้อง โอ้ยอยากเบิ่งหน้าตาตอนออกมาเด้เนาะ เป็นจั่งใด จะรอดหรือจะร่วงทุกคน แต่ละบอนเฮ็ดบ่คือน้องปื้มน้องปื้มก็เฮ็ดบ่คือแต่ละบอนอะไรเนาะ เพิ่นได้อันนั้นเพิ่นเนาะ เราจะเฮ็ดโมอ่า ห่อแบบแปะๆนั่นก็ได้เนาะพี่น้อง แล้ว มันเป็นหยังนี่ ทุกคน ในหัวห่อเด้ ตกหอบในการห่อเด้อน้องปื้ม พยายามเฮ็ดไปเนาะ เราก็เรียนเฮ็ดเอาเราเฮ็ดบ่เป็น แต่รสชาติคือ อะตัดตัด สิได้กี่มุกกัน อาจจะได้สองมุกเท่านั้น หอมผักกะแยงเตะดังเด้ คันยามฝนตกมื้อเช้านี่ว้ายผู้ใดนอนอยู่นี่นอนม่วนเลยนะ ขี้ร้ายกะอย่าติน้องปื้มเด้อทุกคน เดี๋ยวแก้มือใหม่เด้อมื้อหน้า กับใบตองเฮามันก็แล้วๆเนาะเฮาอัน เฮาเฮาเผาเพิ่นเด้ เฮาเผาให้เพิ่นอ่อน สามมุกจ้ะ ใบตองพอไหม โอ้ใบตองอาจจะบ่พอ เราจะเราจะไปเอาใบตองมาอีกเนาะ มุกมาเริ่มมาเริ่ม จะโศกตลอดมาแล้วนี่มุกนี่โอเคเนาะ เออเออ สุดท้ายเนาะทุกคนน้องปลื้มก็เฮ็ดแล้วแล้วเนาะได้จากมกทุกคนว่ะ ตัวนี้คือเป็น <laughs> ตัวนี้เป็นมกพิเศษเนาะทุกคน อ่ะเป็นอันนี้ใส่ซะ <laughs> มกพิเศษเนาะก็เป็นหยังเป็นมกของเจ้าโซ เนาะพี่น้องนี่ ได้กี่มกเนาะสามหกแปดมกเนาะพี่น้องแปดมกน้อยเด้อ เดี๋ยวต่อไปเฮาก็สิมกเนาะแล้วก็ถ่ายเพิ่นสุกแล้วน้องปลื้มก็สิมาเปิดให้ทุกคนเบิ่งเนาะว่า หน้าตาของมกปลาสร้อยน้องปลื้มนะสิเป็นจั่งใดเด้อ เดี๋ยวทุกคนก็ท่าเบิ่งนำกัน